ฮาจิโกะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในช่วงปี 1923 สิ่งมีชีวิตธรรมดาตัวหนึ่งที่เป็นสุดยอดตำนานได้ถือกำเนิดขึ้นในญี่ปุ่นท่ามกลางฤดูหนาวในเดือนพฤศจิกายน ที่ฟาร์มอันเงียบสงบแห่งหนึ่งในโอดาเตะ ลูกหมาพันธุ์อากิตะตัวน้อยๆได้เดินโซเซไปมา พร้อมกับพี่น้องของมันพันธุ์ดีอย่างอากิตะ โอ้ น่ารักจังเลยค่ะ เราจะต้องหาบ้านดีๆให้พวกมันแล้วล่ะ
จริงด้วย ผมรู้มาว่าคุณมาเซอยากให้ของขวัญคนพิเศษ ใช่แล้ว เขาเป็นอาจารย์ของผมเอง เขารักหมามากนะ ผมรู้ว่าเขาอยากได้หมาอากิตะแท้ๆ
น่ารักจังเลย ว่าแต่จะไปให้เขาเมื่อไหร่ดีล่ะคะ
โอ้ หลังปีใหม่น่าจะดีนะ เยี่ยมไปเลย เขาชื่ออะไรเหรอ ศาสตราจารย์ฮิเดะซาบุโระอุเอโนะ
คุณอุเอโนะเป็นศาสตราจารย์ผู้เลื่องลือด้านการเกษตรของมหาวิทยาลัยอิมพีเรียลแห่งโตเกียวเขาเป็นผู้รักสัตว์อีกด้วย
นี่เยโกะมาเซได้ให้ของขวัญฉันเป็นเจ้าหมาอากิตะละ
หมาอีกตัวเหรอ โอ้ มีแค่คุณกับชิซึโกะเท่านั้นล่ะค่ะที่จะดีใจ หมาเหรอ พ่อคะ เมื่อไหร่เหรอ
<laughs> รอจนกว่าจะหลังปีใหม่นะ
เมื่อฤดูหนาวจบลง มาเซส่งเจ้าลูกหมาน้อยไปสู่การผจญภัยของมันโดยรถไฟสู่ชิบูย่าที่นั่นคุณโอกาตะผู้ช่วยของคุณอุเอโนะและคุณคิคุคนสวนได้มารับมัน
เจ้าตัวน้อย คุณอุเอโนะคงดีใจมากที่ได้เจอเจ้า คุณอุเอโนะลูกหมามาถึงแล้วครับ โอ้ วางมันลงเลย ค่อยๆนะ ค่อยๆดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะเนี่ย โอโยชิ เอานมมาหน่อยสิ
ค่ะ โอ้ น่าสงสารจังเลย
นั่งรถไฟมาเหนื่อยสินะ
โอโยชินำนมมา อุเอโนะค่อยๆป้อนมัน มันนั่งลงอย่างหิวโหย และค่อยๆเลียนมอุ่นอย่างใจจดใจจ่อ
อย่างนั้นแหละเด็กดี
อ๋อ ขอบคุณสวรรค์ แล้วเราจะตั้งชื่อเจ้าว่าอะไรดีนะ
ชื่อเหรอ
ใช่อะไรดีล่ะโอ้ฮาชิ เลข8คือเลขนำโชคใช่ไหมล่ะคะ
ฮาชิ เยโกะชื่อน่ารักมากเลยใช่ไหมฮาชิ
อุ๊ฟ และแล้วฮาชิก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ของมันในครอบครัวของอูเอโนะอย่างมีความสุข คุณโอเอโนะคอยอยู่เล่นกับฮาชิโกะอยู่เสมอ
หมอบลงฮาชิ
เขาให้อาหารมันไปจนอาบน้ำกับมัน
ต้องอย่างนั้นสิ ฮาชิ
เขาวางแผนจะทำให้ห้องน้ำน้ำท่วมเพราะขนของมันเหรอ เขาห่วงหมามากกว่าพวกเราอีกนะคะ เมื่อฮาชิโกะโตพอมันก็จะคอยไปเป็นเพื่อนกับคุณโอเอโนะที่สถานีชิบูย่าอยู่เสมอ
เอาล่ะฮาชิกลับบ้านได้แล้ว รู้ทางใช่ไหม
คุณโอเอโนะนั่งรถไฟไปยังที่ทำงานของเขา แล้วฮาชิโกะก็กลับบ้านไปพอตกเย็นเมื่อเขาลงรถไฟมาคุณอุเอโนะก็ต้องตกใจที่ได้เจอฮาชิโกะที่สถานีพร้อมที่จะต้อนรับเขา
ฮาชิ นี่เจ้า อยู่นี่ทั้งวันเลยเหรอ
อุเอโนะกลับบ้านไปเขาบอกเรื่องน่าทึ่งให้เยโกะฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แปลกจังฉันเห็นมันอยู่ตลอดเลยนะจนเมื่อชั่วโมงที่แล้ว
งั้น มันเพิ่งออกไปรับผมที่สถานีอย่างนั้นเหรอไม่หรอกนะทำได้ยังไงกัน
โอ้ ยังกับว่ามันอ่านเวลาออกเลยล่ะค่ะรู้ไหมคะพวกเขาบอกว่าหมาอากิตะเนี่ยฉลาดสุดๆเลยพวกมันไม่ใช่แค่รับรู้ความรู้สึกพวกมันมีพลังสัมผัสที่6และทำนายลางร้ายที่อาจเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยแฮะแต่ฮาชิของเราเนี่ยฉลาดสุดๆไปเลยใช่ไหมเจ้าตัวเก่ง
อากิตะเป็นสุนัขที่ฉลาดจริงๆและเราก็สังเกตเห็นได้จากการที่ฮาชิโกะคอยไปเป็นเพื่อนคุณอูเอโนะที่สถานีอยู่ตลอดทุกเช้า พอถึงตอนเย็นทีไร มันก็จะออกจากบ้านไปก่อนที่รถไฟของเจ้านายจะมา
ฮาชิมานี่เร็วโอ้เจ้าตัวน้อย หมาอะไรน่ารักขนาดนี้ โอ้มันเก่งที่สุดเลยละ
ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องหรือว่าหิมะตกมันไม่เคยพลาดเลยสักวัน
ดูเจ้าหมาตัวนั้นสิมันหนาวนะและมันก็รออยู่ตรงนั้น ความซื่อสัตย์แบบนั้นหายากมากเลย ความซื่อสัตย์แบบนั้นน่าจะได้รางวัล เจ้าหมาน้อยมานี่เร็วมารับความอุ่นไปหน่อยจะได้รู้สึกดีขึ้นนะ
เมื่อเป็นแบบนี้ฮาชิโกะสะกดสายตาของคนที่ผ่านไปมา ความซื่อสัตย์เด็ดเดี่ยวของมันทำให้ผู้คนใจละลายเสมอ วันเวลาผ่านไปกับชีวิตอันสงบสุขของพวกเขาทั้งปี จนกระทั่งวันหนึ่งมาถึง
เอาละลาก่อนนะฮาชิ เป็นอะไรไปเจ้าหนู
ฮาชิโกะตะกุยขาและครางหงิงแต่คุณอุเอโนะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
อย่าเป็นอย่างนั้นสิเจ้าตัวเล็กรู้อยู่แล้วนี่ว่าอย่างไงฉันต้องกลับมา
รถไฟส่งเสียงหวูดคุณอุเอโนะผู้กำลังสับสนก็ได้แตะหัวฮาชิโกะและจากไป
แปลกแฮะ มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนี่นะพอฉันกลับไปจะต้องกอดมันให้เต็มเหนียวและเล่นกับมันซะหน่อย
แต่แล้วโชคชะตาก็มาถึง
จบแล้วล่ะมีคำถามไหม อาจารย์ครับ มันจะอยู่ในข้อสอบด้วยไหม แน่นอนแต่บอกไว้ก่อนเลยข้อสอบยากกว่านี้แน่นอน โอ้
เมื่อกลับไปที่บ้านฮาชิโกะดูสับสนอลหม่าน ฮาชิเป็นอะไรไป ฮาชิ
หิวหรือเปล่านะ
แต่ฮาชิโกะกำลังมีปัญหาว่ากันว่าหมาที่เป็นแบบนี้หรือว่าความเจ็บปวดกำลังจะมาถึง
อาจารย์ครับ ตรงนั้นหมายความว่ายังไงเหรอครับ ตรงไหนเหรอโอ้ง่ายมาก เห็นไหมก็แค่ อาจารย์ อาจารย์
นักเรียนต่างพากันวิ่งไปหาเขาอย่างตื่นตระหนก และเมื่อแพทย์ถูกเรียกตัวมามันก็สายเกินไป คุณอุเอโนะพบกับภาวะหัวใจวายขั้นรุนแรงและที่บ้านของเขาก็ทราบเรื่อง คืนนั้นในขณะที่ครอบครัวของคุณอุเอโนะร่ำไห้ ฮาชิโกะรออย่างใจจดใจจ่อที่สถานีชิบูย่าแต่ครั้งนี้เจ้านายของมันไม่กลับมาอีกแล้ว งานศพถูกจัดขึ้นและพิธีก็เสร็จสิ้นแต่ฮาชิโกะไม่เคยที่จะหยุดไปรอเจ้านายที่สถานีเลย ไม่นานนักสถานะทางการเงินของเยโกะก็ย่ำแย่ลงเธอตัดสินใจขายบ้านและไปอยู่ที่อื่นเธอส่งฮาชิโกะไปให้ญาติรับเลี้ยงที่อาซากุสะ ลาก่อนนะฮาชิได้โปรดอย่าเกลียดฉันเลยนะ ฮาชิโกะมองอย่างเศร้าสร้อยเมื่อเจ้านายของมันเดินจากไป แต่มันมอบดวงใจให้กับศาสตราจารย์ไปแล้ว เมื่อค่ำคืนมาถึงวันเวลายังดำเนินผ่านไปมันก็หนีออกจากบ้านและเดินไปตามทางบนถนนที่มืดมิดบนสะพานไม้และกลับไปที่บ้านคิคุอยู่ที่นั่น เขาตกใจเมื่อเห็นเจ้าหมา
ฮาชินี่แก แก กลับมาหาเจ้านายเหรอ น่าสงสารจังเลย
คิคุมองมันอย่างเศร้าโศกแต่ก็ดูเหมือนไม่มีคำจะบรรยาย
ฮาชิ เจ้านายแกไม่อยู่นี่แล้ว มาอยู่กับฉันไหมล่ะ
จากวันนั้นเป็นต้นมาฮาชิโกะอยู่ที่บ้านของคนสวน และก็ยังเดินทางไปสถานีรถไฟทุกวัน มันรอด้วยความซื่อสัตย์ เชื่ออยู่เสมอว่าคุณอูเอโนะจะกลับมา ผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ต่างเจอมันมารออยู่ข้างนอกทุกวัน
หมาของคุณอุเอโนะหรือเปล่านะ ใช่จริงด้วยช่างซื่อสัตย์ซะจริง เจ้าหมาน่าสงสารยังรอเจ้านายอยู่เลย เราน่าจะเล่าเรื่องราวของมันให้โลกได้รู้ความซื่อสัตย์แบบนี้ต้องให้ผู้คนได้สัมผัสบางทีเราอาจเรียนรู้จากหมาก็เป็นได้
ฮาชิโกะรอแล้วรอเล่าแต่เมื่อคุณอูเอโนะไม่เคยมามันก็เดินเหยาะแยะยังเหนื่อยอ่อนแถวๆนั้นที่มันคุ้นชินและรัก
ฮาชิ
ไม่นานนักเรื่องราวของความซื่อสัตย์อย่างไม่มีข้อแม้ของฮาชิโกะก็ดังก้องไกลไปทั่ว ฮิโรชิกิไซโตะผู้เชี่ยวชาญในสุนัขพันธุ์อากิตะ ก็ได้ส่งนักข่าวจากสื่อท้องถิ่นมาเพื่อที่จะตามฮาชิโกะไป
เจ้าหมาไปไหนกันนะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านฮาชิโกะ ขอโทษทีนะครับ ผมเป็นนักข่าวจากหนังสือพิมพ์อาซาฮีชิมบุมนี่คือสุนัขของคุณเหรอครับโอ้ไม่ใช่หรอกครับ
คิคุเล่าให้นักข่าวฟังถึงเรื่องราวของฮาชิโกะและความซื่อสัตย์ของมันที่มีต่อคุณอูเอโนะเมื่อได้ยินนักข่าวถึงกับอึ้งในความซื่อสัตย์ของเจ้าหมา
สุดยอดไปเลยครับยากนะที่จะเจอแบบนี้ผมต้องตีพิมพ์เรื่องนี้ทันทีเล่าเรื่องราวให้โลกได้รู้
หลายๆบทความได้ตีพิมพ์เรื่องของเจ้าหมาที่รอคอยการกลับมาของเจ้านายนอกสถานีรถไฟทั่วโลกก็ได้อ่านมันและไม่นานนักฮาจิโกะก็ไม่ได้พบกับอะไรนอกเสียจากความรัก และความซื่อสัตย์ที่มันมีทำให้ทุกคนเติมคำว่าโกะ ซึ่งเป็นคำเสริมซึ่งแสดงถึงความรักและความซื่อสัตย์ มันเป็นที่รู้จักในนามฮาชิโกะ
นี่ฮาชิแกดังใหญ่แล้วนะรู้ไหม
อนุสาวรีย์ทองแดงอันสวยสง่าได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงความซื่อสัตย์ของมันที่สถานีชิบูย่าแต่ฮาจิโกะไม่สนเรื่องนั้นความคิดเดียวที่มันมีก็คือเจ้านายผู้เป็นที่รักของมัน8 ปีผ่านไปแล้ว ทุกคนในญี่ปุ่นรู้จักเจ้าหมาหน้าทึ่งชื่อฮาชิโกะ และความซื่อสัตย์ที่มีต่อเจ้านายของมัน ผู้คนมากขึ้นต่างมาดูฮาชิโกะหมาอากิตะตัวเก่งและความซื่อสัตย์ของมัน พวกเขาจะคอยให้อาหารถ่ายรูปมัน แต่ฮาชิโกะก็จะแค่นั่งอยู่อย่างนั้นไม่กินไม่หนีไปไหนเลย10 ปีผ่านไปฮาจิโกะทั้งแก่และเหนื่อยอ่อนมันเดินอย่างเมื่อยล้ายากลำบากบนเส้นทางเดินที่มันคุ้นชินตั้งแต่ยังเด็ก
ผมไม่เจอฮาชิเลยวันนี้คุณเจอไหม ไม่นะแปลกจังเลย
เมื่อหวูดรถไฟดังขึ้นและผู้คนจากไปฮาชิโกะก็เดินออกมาจากหิมะที่ตกหนัก มันเข้าไปประจำที่ในความหนาวเย็นและนั่งอยู่ตรงนั้นมองไปที่สถานี ตอนนั้นเองดวงตาอันอ่อนล้าของฮาจิโกะเบิกโพลง เจ้านายของมันออกมาจากสถานีอุเอโนะโบกมือให้กับมัน
ฮาชิ เจ้าตัวเล็ก
แสงอุ่นๆตกลงบนใบหน้าของฮาจิโกะพอเห็นเจ้านายหางของมันก็กวัดไกวอย่างช้าๆ อุเอโนะเดินมาหามันและคุกเข่าลง
ฮาชิ ฉันมารับแกไปอยู่กับฉันแล้ว ฮาชิจอมซื่อสัตย์
วันนั้นเองฮาจิโกะก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับเหลือตำนานอันน่าประหลาดใจทิ้งไว้อยู่เบื้องหลังให้พวกเราได้เรียนรู้และเมื่อฤดูหนาวจบลงเรื่องราวความซื่อสัตย์ของมันก็ลุกโชนดังเปลวไฟทำให้อบอุ่นหัวใจไปทั่วโลกไม่ว่าจะกับใครก็ตามที่ญี่ปุ่นมันคือตัวอย่างที่สำคัญของความซื่อสัตย์และความรักในครอบครัวถึงเรื่องของมันจะแพร่หลายไปทั่วทั้งโลกจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวของมันก็ยังอยู่ในใจเราโดยที่สอนเราให้รู้ว่าความซื่อสัตย์ของเราที่มีต่อคนรักนั้นคือทางเดินที่ถูกต้องเสมอ